เดิมครับ
ยกก็ได้ถูกไหม
บอกคำนี้
โอ้เหี้ยดูดิโอ้
เดี๋ยว ถึงเตาตายมันจริง
หางมันจะครับ
หางขาดหางขาด
โอ้โหใส ลาบนะครับนี่ฮะกำลังหาตะเพียนลาบครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับเฟิร์ส BURAPA FISHING นะครับวันนี้เราพาทุกท่านมาที่นะครับ อ่างเก็บน้ำคลองประแกดนะครับ คลองประแกดครับ ตำบลพวานะครับอำเภอ หางแมวจังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้เรามาไกลหน่อยครับมาไกลหน่อยนะครับ นี่จะมา เป็นทริป2วัน2คืนอีกแล้วนะครับนี่ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วแค่2วัน1คืน2วัน1คืนเราจะกลับพรุ่งนี้ เฮ้ยไม่ใช่ดิวันอาทิตย์ตอนบ่ายๆครับมากับนัตติครับ
มากัน3คนนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้เก็บของกันครับ
มากัน3คนครับทริปนี้ นะกำลังยกของขึ้นเรือนะครับ
เพิ่งมาถึงครับนี่เป็นเวลา6โมงนะ
จะ6 โมงแล้วครับ
โมงจะวันประมาณตี 3
Okay. ขึ้นเรือนี่ไป
อันนี้ดาวใหม่เลย
นี่นะครับ
ดูครับนี่ครับเรามากับไต่อีทนะฮะไต่อีทครับนี่นะครับ
นี่
เรือลำใหม่ด้วยนะครับนะ เปิดซิงเรือลำเลยครับ
ครับ
ไต่เพิ่งซื้อเรือมาเมื่อวานเนี่ยนะฮะลำนี้
เปิดซิงเลยเรา
17,000
ครับก็เดี๋ยวไปเจอกันบนแพกันเลยเนาะ นะครับเจ้าของก่อนนะจ๊ะ ครับนี่ครับแล้วก็ถึงบนแพที่เรียบร้อยครับ นี่ครับดู สภาพแพนะครับ นี่3คนก็สบายนะครับนี่ ใหญ่อยู่นะครับนี่ครับ
โอ้นั่งได้สบายนะครับนั่งได้เป็น10คนเนาะ
มันเลยเป็นกี่สิ่งนี้นะปลา
ครับดูนะครับนี่ก็ นี่ ก็เลยนอนตรงนี้นี่มีหลังคาให้นะ ขาสังกะสีนี่ครับสภาพบรรยากาศรอบๆแพนะครับ นี่ก็มีเตาก่อไฟให้นะครับแต่เขาจะถังให้ตอนเย็นเนาะก็มีห้องน้ำ ครับ ห้องน้ำนะครับ
แล้วตอนนี้จะเป็นลมของไง
อึ๊บ ครับมาคุยกันนะว่างแล้วครับ
ครับประกอบเบรกกันนะฮะ
เลยออกหน่อย
ครับผม
นี่นะครับก็มากับ
ๆพอแล้วน่ะ
นะ
เนี่ยติ๊กตีไปกัน
ติ๊กตีนะฮะ นี่ติ๊กมาถึงติ๊ก
อุ้ย ปลานิลด้วย อุ้ย
โอ้โหไวไม่ไวนะผมยังไม่ประกอบนะฮะนี่นะฮะดูนะฮะดูนะติ๊กนะ
ตะกี้นะติ๊กก็ถึงมาถึงก่อนนะครับ
ลองตีไว้คันหนึ่งครับผม
คันเดียว
ครับแล้วก็เดี๋ยวสัมภาษณ์ไต่กันนะฮะนี่นะฮะนี่นะไต่
ครับ
นี่ไต่อีแล้วนะครับเนี่ยฮะ นี่นะแพที่นี่นะฮะเป็นยังไงฮะไต่ที่นี่ อ่างที่นี่ นี่นะครับสำคัญนะ อ่างที่นี่ทำมานานเนี่ยครับสร้างมานานเนี่ยฮะไต่
เพิ่งกักน้ำได้ปีที่สาม
อ่างนี้ถือว่าเป็นอ่างใหม่นะฮะเนาะ
อ่างใหม่
ปีที่3นะครับอันนี้หมายถึงว่า3ปีเพิ่งเก็บน้ำได้มา3ปีนะฮะเนาะ
3 ปี
ถือว่าเป็นอ่างใหม่นะฮะ
ครับ
ปลาที่นี่จะเป็นยังไงฮะแต่ส่วนมากจะเป็นปลาอะไรฮะ
ปลานิลส่วนมากปลานิลปลาหมอกับ ยี่สกเยอะแต่ตรงนี้น้ำมันขึ้น กินน้อยหน่อย
เห็นที่แต่ว่ายี่สกนี่ไซส์โตแล้วใช่ไหมฮะ
ไซส์8ไซส์9ไซส์10
โอ้ถือว่าโตนะฮะ
รถทั้งที่นี่แล้วไซส์10
ถือว่าอ่างใหม่แต่ถือว่าโตนะฮะปลาโตนะฮะ
โตเร็วปลาโต
เพราะที่นี่รู้สึกน้ำใสมากนะครับเนี่ยที่ผมมาที่กินน้ำดีมากนะฮะน้ำดีมากครับปลาที่นี่ฮะอ๋อส่วนมากเป็นปลานิลปลาหมอตะกับจะรับแขกใช่ไหมฮะ
จะรับแขก
ปลานิลก็ไซส์ก็ที่ได้กันไต่มีโตไหมฮะโตสุดที่ว่าได้กัน
ปลานิลก็ไซส์โตสุดก็ไซส์โลครับไซส์โล
ถือว่าไซส์สวยนะฮะก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่ก็แบบเป็นอ่างใหม่นะฮะเนาะ
อ่างใหม่
นะฮะ ก็ตอนนี้คือไต่ก็เปิดมีกี่แพฮะไต่
สองครับสอง
ไต่มี2แพนะครับ อันนี้เป็นแพหนึ่งเนาะแพที่หนึ่งนะฮะอีกแพหนึ่งไต่ก็ทำข้างๆเนาะอยู่ใกล้ๆกัน ก็ค่าบริการไต่คิดยังไงครับวันหนึ่ง
วันหนึ่งก็คืนก็วัน500ครับ
อ๋อคืนกับวัน24ชั่วโมงนะฮะไต่เนาะ
ครับ
24ชั่วโมง 500
2 วัน 2 วัน 1 คืนคิด800
อ๋อ2วัน1คืนคิด800นะครับนี่นะฮะใครจะมาก็มาได้นะครับมาดูได้นะฮะอันนี้ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะนี่นะฮะนี่นะโอเคนะครับสัมภาษณ์ไต่แล้วนี่อุ้ย แน่นอนว่ะ
เม็ดแรกครับลองดูเฉยๆครับผม
นี่นะตีไปคันแรกประกอบเบ็ดยังไม่เสร็จนะฮะเนี่ยอุ้ยตัวสวยนะฮะนี่นะฮะ โอ้โหปลา ที่นี่ไต่ครับตัวดำเนาะ น้ำมันอย่างที่ผมบอกนะน้ำมันใสนะฮะ
ใส
โอ้โหปลาผมว่าเนื้อน่าจะดีมากนะฮะเนี่ยตัวมันดำมากนะ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงก็นี่นะฮะเดี๋ยวผมประกอบเบ็ดกันนะครับเดี๋ยวยังไงผลประกอบการจะเป็นยังไงเดี๋ยวยังไงตามชมกันนะฮะว่าเราจะโดนกันเยอะหรือเปล่า
เนาะ
โอเคครับผม
รู้ช่องตีแล้ว
Oh, you make me wanna talk back, talk back to Say it, say it like that. If I hate you, then
มันไม่ค่อยมันดังอยู่นะ
ไม่ทันเลยนะ
เอาตัวครับเดี๋ยวมารีบปลดปลา
แข่งที่ปลาอะไรไม่รู้มันหมุนมา
หมอกลับไหม
น่าจะใช่ นี่ครับหมอตะกลับมาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
ครับ นี่นะครับหมอตะกลับตัวแรกของเรานะครับนี่นะฮะไตนี่ฮะไตว่าเยอะมากครับอ้วนตุ๊บนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนู้นของนาติ๊กเดี๋ยวดูนะฮะ
อันนี้ของน้าไอ้ของเฟิร์ส
ทำคลิปอย่างนี้ก็ต้องใจเย็นหน่อยเนาะ
ครับใช่
ปลาทำคลิปต้องใจเย็น
นี่นะครับ
มีแต่6 ขีดนะฮะเนาะ
ปลาน่าจะ6 ขีดขึ้น
6 ขีด
6 ขีดครับ เฮ้ยนินเว้ย
อยู่ครับ
นินเปล่า
รู้ปลาอะไรครับจะอยู่ครับ
โตไหม
ตะกับ อุ้ยแก้ว
ยังหมดครับ
เฟิร์สแน่นอน
อุ้ยหมอตะกัดแบบนี้ตัวใหญ่หน่อยนะจ๊ะนี่
นี่น่ามีกระชังเนาะกระชัง
แก้ว
ไม่ใช่หมอตะกับเราเอาไปย่าง ผมว่าใจเย็น
เบนติกครับคนเดิมครับ
ยกได้
โอ้โหแรงดีจริงครับ
แรงดีนะปลาเนาะ
ถือได้ดันเลย นี่นะฮะ อันนี้ประมาณครึ่งโลได้นะฮะ กดโอ้โห
โอเค
ที่หมูตำนะฮะ
เป็นปลา บอกพูดเลย
อีกอย่างมองขนาดกะ
อีกามองขนาดเถอะ
พาวัดน้าอะไรก็ไม่รู้
ออกละ
อะไรของมันวะ หมอคอมมิวนิสต์
โอ้ยเหี้ยดูดิ
โอ้โห ยาว
ถึงคราวตายของจริง
ติดยาวด้วย
ติดยาเลยโอ้โห คอของมัน
ดีมันหักมาให้
ของมันจริงๆวะ
ต่อคอมมิวนิสต์
นี่นะฮะเฟิร์สตีเล่นๆนะเดี๋ยวตาย ยก
เลย
สู้ เป็นไงครับ
เดี๋ยว
เร็วเร็วเร็วรีบตีไปใส่มันดูสูง
ดูนะฮะ ด้วย นี่นะฮะ เฟิร์สตีมั่วๆนะฮะ มันขึ้นพอดีเนาะตีไม่ถึง
ขึ้นไกลๆผมตีไม่ถึงตีอะไรก็ไม่รู้ผมรีบปั่นมาตีใหม่กัดเฉย
โอ้กระสูบเยอะจริงครับที่นี่ ไต่บอกกระสูบเยอะจริงฮะเนี่ยสูบจุดนะฮะ โอ้โหใส่ลาบนะครับนี่ฮะกำลังหาตะเพียนลาบฮะติ๊กวันนี้
ได้
กระสูบมาแทนนะฮะ
ใช้เงียบ
กัดเฉยครับ
โอเค
แน่นอน
เอาละครับผมมาอีกตัวนึงนะครับแต่ติ๊กปลาเลยครับนะ
50 50
50 50นะไม่รู้เป็นหมอ
เป็นปลานิลหรือเป็นหมอตะกับ
นั่นนะครับปลานิลปลาหมอตะกับผมถือสวิงรอไว้ก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโถ โถโถนี่ระวังทรงเหยื่อ โน่นวันนี้เราว่าผมว่านะ โอ้
โอ้
โห
กับตัวใหญ่ครับ
โอ้ โหเริ่มเลยวะนะ ว่ามาช้าอย่างนี่ครับโชว์ครับนี่ แก้ว อ๋อ
เฮ้ยนี่แล้วตัวนี้
นี่ครับ กดแล้วโอ้ย โดนไหมนะ
โดนครับหมอตะกับครับ
หมอตะกับ
ตอนนี้โดนหมอตะกับลุมนะฮะ
ชั่วโมงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ ไม่เหมือนช่วงตอนเช้าเนาะ เช้านี้ตีกินเลยปะนิ
มันไม่เหนื่อยดี ถ้าไปเจอบางหมายตะเพียนเยอะๆก็ไม่ไหวนะ
นี่ตะเพียนไม่เจอเลยครับ
อันนี้ผมตกแบบไม่ฝังไม่โฟมนะแปะไว้เฉยนะ
นี่
อุ้ยปลานิลนี่
โอ้ปลานิลเว้ย
เอ้านิลเฉย
โอ้ยน้าโหดว่ะ
เต็มปาก
นิลนะฮะ
อุ้ย นี่เล็กสุดแล้วมั้งเนี่ยฮะที่ได้มาเนี่ยปลานิลเนี่ย โถ
ปลาแถวนี้หางมันจะขาด
หางขาดหางขาด
เหมือนเป็นปลาฝูงใหม่นะมันมาเจอฝูงเก่าฮะ ปลาฝูงเก่าเหมือนเจ้าถิ่นมันดุนะฮะปลานิล
แต่รอยมันกัดพอดีเลย
รอยกัดทั้งนั้น
ครับเก็บติดตามชมตัวต่อไป
อัดรอยเลย ตัวนี้คงจะเป็นหมอตะกับอีกนะครับ
ร้อนครับร้อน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  แดดเริ่มร้อนแล้วนะ ดูนะติ๊กนะฮะ
ตึงแล้วครับ
ใช่ไหม นินเนาะ อ๋อนินครับ นินครับนินครับ ต่อยละ
ต่อจริง
เอ๊ เอายัง เอาละ
หลุดแล้วป้า
เอา
หมอตะกับ
เอาแล้วกลับหรือเปล่าครับ น่าใช่นะ
ใช่หมอตะกับ
นี่นะครับ หมอตะกรับมาแล้วครับ เอ๊ะปลานิลหายไปนะฮะ นี่นะฮะ ตัวประมาณ4 นิ้วได้เนาะ
4 นิ้ว
โอเคครับผม เราชมปลานิลนะปลานิลรู้สึกหายไปประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ <laughs> เป็นตัวหมอตะกรับล้วนๆเลยนะฮะ มาแล้วตัวนี้ครับตัวนี้กดรอบไหลเลยนะ ลมมันมาแรงนะครับมันเลยไม่รู้ปลากินนะฮะนี่นะครับ ที่คนเดิมนะครับ
เมื่อกี้ยังบ่นเลยครับปลาไม่กิน
มันมากับลมครับ นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับกับเหยื่อ
ออกสวยมากครับ
กับหัวเหยื่อเนี่ยฮะ เทพสปิว
เทพสปิวบุรพาครับผมทำงานเหมือนเดิมครับ
มิกได้กับทุกเหยื่อนะครับ มีติดไว้ได้ตัวแน่นอนครับผม
โอเค
นี่นะครับผม หวานหน่อยครับหวานหน่อยฮะ ตะกี้บอกอยู่ครับปั๊มนะฮะ ตอนนี้หวานแล้วนะ ไม่ใช่อะไรฮะตะกี้ปล่อยเล่นไปฮะ
ปล่อยเล่น
เข้าตอ
ปล่อยเล่นเข้าตออย่างเดียวเลย
ครับ
นี่ครับนะ ดูครับผม
ประมาณครึ่งโลนะฮะ
ไซส์อ้วนนะครับอ้วนปึ๊ก
ปลาอ้วนมากครับ โอเคเริ่มมาแล้วนะจากตะกี้มันเงียบไป2 ชั่วโมงนะฮะ หมอตะกลับอย่างเดียวนะฮะ นี่ครับลมมันเริ่มมานะครับ เหมือนฝนจะมาไงไม่รู้นะ ตามชมกันต่อนะครับผม
สวย นี่ครับหมอตะกรับ ต้นข้างครับโอ้โห นี่ครับ ย่างเลยเนี่ยใส่กระถางเลย
ตัวนี้แม่งผมว่าน่าจะมีครึ่งโลนะฮะ4 ขีดได้ฮะตอนนี้ โอ้ยเข้าเป็นฝูงแล้วฮะตอนนี้ฝูงปลานิลฮะ
โอเค
หมอตะกรับนะครับ หรือว่าหมอช้างเหยียบนะฮะ แล้วแต่บางที่เรียกนะฮะ
เล่นเลยเล่นเลย เล่นเลยเล่นเลย ต่อ
ติดอะไรไม่รู้นะฮะ
ต่อเยอะจริง เฮ้ย
ไม่ใช่
นิล
นี่นะครับเนี่ยฮะเนี่ยมันจะติด เหมือนกันนะฮะติดดีนะฮะ นี่นะครับเนี่ยนะมันจะเป็นกิ่งไม้ครับเหมือนแบบมันเป็นหญ้านะครับหญ้าเก่าเนี่ย
เป็นเทศบาล
มันเป็นหญ้าเก่านะฮะมันเปาะนะฮะ เนี่ยมันเป็นเหมือนอุปสรรคนะฮะปลามันกินไม่ออก ใครจะมาก็ นี่เนี่ยนะครับก็เตรียม ไปใส่ใหญ่เลยนะฮะผมว่าสัก12 ปอนด์กำลังสวยของผมมันเล่น8 ปอนด์นะฮะ มันก็เลยเปอร์เซ็นต์ขาดไป2 ลูกแล้วนะ นี่นะครับก็หมอตะกลับ
นี่เราออกไป
ได้เหรอ
เออนั่นแหละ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 
ใช่เปล่าสิ
ใช่ใช่เมื่อกี้เราออกไปแล้ว จริงๆอยู่ไหม
นี่ น้องนินมาแล้วครับ มาแล้วครับน้องนิน นินหรือเปล่าครับ เห็นแล้วจ้ะ นี่นะ พูดจริงเกิดมาผมก็ไม่เคยตกได้นะฮะตกได้หมายถึงว่าตกแบบใช้ลำตกอย่างนี้นะฮะ เพราะส่วนมากถ้าจะตกอย่างนี้ต้องไปแถวแถวเขื่อนศรีเนาะ นี่นะฮะเคยตกได้แบบ ใช้พวก กุ้งไส้เดือนอะไรตกนะฮะเบ็ดไม้ไผ่นะ อันนี้กินลำครับ
โดนครับ โดนครับ มันจะเป็นปลาหมอตะกับใช่ไหม ได้แน่เลยมาไวขนาดนี้ นี่ไง โอ้โหโอ้โห ดูครับดูจริงๆครับดูครับ โอ้โห เต็มปากสองตาเลย นี่ครับแล้วก็ถือว่าไซส์โอเคครับดูนี่ ฝ่ามือเลยนะครับก็ คิดนะครับติดตามชมตัวต่อไปนะจ๊ะ เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลานี่ครับ 5:30แล้ว เราก็ไม่ได้ปลาเพิ่มสักตัวนะครับก็มีหมอตะกลับมา นานทีนะครับหมอตะกลับ นานทีครับก็นี่ครับ เราก็กำลังทำกับข้าวกันนะครับ ทำข้าวใบเชฟ ติ๊กไปยิ้ม นี่แหละครับนะ
Okay.
กบครับ
กบ
กบ
นี่ทำกะเพรากบนะครับ
นี่ปลาหมอตะกับครับ
นี่ปลาหมอตะกับที่เราได้ครับนี่เห็นไหม
โอ้
ทอด
ลืมเอามีดมา
เอาน้าจะบ้าง
พา บัง
นี่นะครับ นี่แล้วตัวเล็กนะเราจะไปทอดนะและตัวใหญ่นี่เราจะเอามา ย่างนะจ๊ะดูนี่นี่ ใหญ่สองตัวอย่า ตึบครับนี่นะครับ ก็มีย่างเกลือสองตัวครับนี่ดูไข่มันครับนี่ มันมีไข่ด้วยดูโอ้โห my gosh
Very good.
เนี่ยไข่มันเราจะใส่พร้อมต้มไก่นะครับ <coughs> ก็นะครับก็เดี๋ยวติดตามเราติดตามชมคืนนี้ครับเราจะตีปลากดกันครับ แล้วก็ตีปลานิลแหละไม่รู้มันจะกินหรือเปล่าเราได้ไส้เดือนมาแล้วนะครับไส้เดือนไต่ขุดมาให้ครับไส้เดือนตัวเริ่มเลยนี่ <coughs> ตัวมันเริ่มเลยโอเคนะครับตามชมนะครับว่าคืนนี้เราจะมาหรือเปล่าโอเคนะครับ
Okay.
เผลอๆจะพรุ่งนี้เช้าจะกลับไปแล้ว
ครับตอนนี้ก็ มืดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการติดตั้งไฟเรียบร้อยครับนี่ครับประมาณ ทุ่ม 20นะครับนี่โอ้มีแมลงเยอะมากครับนี่เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับนี่แต่วางเสร็จ แล้วก็ได้ทำการตีเบ็ดไปครับแค่3คันนะเพราะว่า ตอมันเยอะมากครับ เนาะจริงเนาะ
ขาด10 กว่าเม็ดแล้ว
ตอมันเยอะมากเลยอ่ะตีไปขาตีไปขาตีไปขาติดทุกไม้เลยครับ ติดทุกไม้ได้จบเลยตาย ครับก็ติดตามชมครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้างนะก็จะพยายามอยู่ถึงประมาณสักเที่ยงคืนเนาะถ้าไม่มีอะไรก็ น่าจะนอนนะครับ ครับก็โอเคครับก็ติดตามชมครับค่ำคืนนี้เราจะโดน ตัวอะไรเปล่านะครับ นี่ครับท่านผู้ชมค่ำคืนนะครับทีแค่3คันก็มันก็ยังมาตามมาหลอกหลอนแล้วครับ หัวตะกับแต่ก็ไม่อะไรครับไม่อะไรครับมันอร่อยมากเลยครับตีเกี๊ยวทอดโอ้โหสุดยอดครับเราให้อภัยนะครับ
โอเค
แล้วติดตามชมนะครับ
มาเลยครับ ใช่ปลาหรือเปล่า
ปลาอะไรครับ
ซอตะเพียนเอ้ย อะไร
อะไรเนี่ย
เพียน
ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรอ่ะ สร้อยเพียนครับ
โอ้งงครับ สะพากว่ะ
ปลานิลก็ไม่
เฮ้ยไม่ใช่
ตะเพียนก็ไม่ใช่
กระบอกเว้ย
เพียนหรือเปล่า
ตะเพียนก็ไม่ใช่ครับดูครับ
มันคล้ายๆกระสูบนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่
นี่ส่องไฟนะ
น่าจะเป็นปลาพื้นที่อ่ะ
ปลาพื้นที่ปลาท้องถิ่นเนาะมีหนวด
ด้วยดู
นี่ไฟส่อง
นี่มีหนวดด้วย
ปลาท้องถิ่น
เป็นปลาพื้นที่ปลาแม่น้ำอ่ะ ปลาลำห้วย
ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ
ไม่เคยเห็นนะ
ดูหางมัน
ดูดิ
หางขีดดำอ่ะ
หางยังกับปลากระสูบ
ปลาอะไรครับผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ
ไม่เคยเห็นครับ
เป็นปลาท้องที่ของ เขื่อน
ของไฟ นี่ของเขื่อนนี้นะดูนี่ ดูมีหนวดนะครับแล้วก็หางจุดดำไม่รู้กันใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ กับปลาตัวแรกของค่ำคืนนี้นะ นั่งจนจะหลับแล้วเขียนครับติดตามชมตัวต่อไปนะครับ เอาไปครับนี่ครับมาครับปลานิลนะครับ
มาจากไหนวะ
เล็กเกิน
ลูกมันครับ
ลูกมันครับไอ้นี่ตีไส้เดือนทิ้งไว้ครับดู
ตีไส้เดือน
ปลาตัวที่2ครับคืนนี้นะครับ นี่กินนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเวลาประมาณ เที่ยงคืนแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการหลับไปแล้วครับตื่นมาเข้าห้องน้ำครับนี่ก็กินนะครับนี่เป็น ปลานิลน้อยนะจ๊ะ โอ้ไม่รู้มีไซนี้ด้วยเหรอ ก็ประมาณ3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับน้าเขาได้ทำการหลับเรียบร้อยแล้ว นี่นาติกก็หลับแล้วนาติกนว่างหลับแล้วครับ ผมก็กะว่าจะหลับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาตื่นตีไปสักประมาณตี 4ตี 5นะครับเพราะว่า มันกินช่วงเช้าเนาะ พอได้ลุ้นอยู่ โอเคนะครับก็ติดตามชมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับ มอร์นิ่งยามเช้านะจ๊ะนี่ครับ ก็เป็นเวลานะครับ 7:10 น.ครับตะกี้แล้วก็ตีเนาะเริ่มตีเบ็ดกันแล้วก็ พอได้ตัวแล้วได้หมอตะกรับขึ้นมาตัวหนึ่งตะกี้นะครับ นี่ครับก็ เติมพลังข้าวเช้าก่อนนะครับ ก็จะมีครับไข่ดาว นี่พริกแกงหมู นี่ก็ไก่ต้ม นะครับ ไก่ต้มต้มไก่ นี่ก็กะเพรากบ ฝีมือ
โอ้ผัดแห้งดีเว้ย
นาติ๊กนะครับ ติ๊กคนเดิมเทพประยืมครับอนาวาครับเพิ่ง ตื่นแล้วก็แปรงล้างหน้าแปรงฟันเสร็จนะครับ ก็ติดตามชมนะครับตอนนี้ก็น่าอยู่ประมาณสัก9 โมง 10 โมงนะครับถ้ามันไม่กินก็น่าจะกลับประมาณนั้นนะครับ ถ้ามันกินก็อาจจะอยู่ต่อนะ
เยอะไปดิ
ก็โอเคครับก็ พยายามไปเติมพลังก่อนนะจ๊ะ
ปลาหมอ
ปนินมาเลยครับปนินนะครับมาเลยครับไง
สายเว้ย
มาเลยครับ
อุ้ยจริงๆเว้ย นี่เลย มาแล้วเร็วเร็วเร็ว
สายโหดอ่ะ สายโหดอ่ะ นี่
มาแล้ว โอ้โห
โอ้ก็จะมากี่โมงแล้วนะ เกือบ9 โมงละ
8 โมงกว่า
8 โมงฝ่า ตัวแรกนะครับของวันนี่ใส่เงี้ยเลย
ที่สองครับเฮ้ย
แก้ว
บิ๊กมา เฮ้ย
อะไร ลั่นครับลั่นครับ โอ้ครับ ใส่น้ำงาม
Okay.
ตีไปคันนี้ ตีไปตะเกีย ปวด อุ้ยเหี้ย
นี่ก็
เหี้ย
นี่เหลือหมดแล้วกัน
ไม่ได้เป็นหมอ น่าจะเป็นหมอตะเกียบ
เฮ้ยโชว์ก่อน อีกาหมอขนาด
Okay.
มาแล้วจ้า
ครับมาแล้วนะครับ นี่
มาแล้วครับผม
กินเรื่อยๆนะ
นะเป็นปลานิลครับผม
ติ๊กมาตังเร็ว
สุดท้ายมันก็มาครับ ระวังติดต่อนะครับผม
ครับผมครับผมโอเคครับ
นี่นะครับ
นี่
ช่วงตอนเรากำลังจะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับผม
เบ็ดกลับแล้วเพราะว่ามัน
ไม่มีอะไรแล้วครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ สุดท้ายมันก็มาจนได้ครับ
มีแต่ตอกับปลาหมอตะกับ
อุ้ยตัวใหญ่ด้วยเฟิร์ส
ว้าว
เปิดหวานหน่อยมาถึงแล้ว
ไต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 
ไอ้ไตคือโอ้ยตีนิดเดียวเองนะเฟิร์สค่อยๆเล่นเปิดเบรกหน่อย
นะนะโอ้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 
เปิดเบรกนะครับเปิดเบรกนะครับผม
นะตักทีเดียวนะทีเดียวทีเดียวนะโอ้นะนะโอ้นาทีก็โอ้ตักปลาเนี่ย เอาละเอาละ ยาว แก้วพี่น้องแก้ว ครับ
รู้สึกว่าตัวมันจะหดลงนะครับผม
นะครับหดลงจากเมื่อวานนะ ก็โอเค อาจจะเป็นตัวสุดท้ายของทริปนี้ก็ได้แล้วเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะพักเราจะกลับแล้ว โอเคครับก็ถึงจุดสิ้นสุดของคลิปนี้นะครับ มาดูปลารวมครับนี่
โอ้ย ได้อยู่
ไม่มีใส่ขาวนะครับ วันนี้เรามาล่าแต่ ปลาเนื้อดีนะฮะ
ปลาหมอตะกับ เป็นจากตะเพียนปลาหมอตะกับแทนนะครับ มือนี่
ครับอันนี้ก็พอได้แล้วปลากี่หางเลย
เกือบ10 หาง8 ตัวไหมอ่ะพี่
มีตัวเล็ก2 ตัวไงก็ติดตัวพอดี
ตัวดำนี่แหละจะเป็นตัวแรก
ตัวดำเป็นตัวแรกเลย
ได้สวยนะได้สวยนะ ปลาหมอต้องกลับหมดเลยนะฮะแล้วก็ได้ปลานี่น่าเป็นปลาสไตล์พวกปลาแก้มช้ำนะฮะ
ปลาอะไรอะไก่ไอ้ไก่
ปลาแก้มช้ำแก้มช้ำ
น่าเป็นปลาแก้มช้ำ
กินกลางคืนใช่ไหม
ครับผมเป็นปลาประจำท้องถิ่น
ปลาก
ระสูบโอ้แล้วกระสูบนะฮะมาตัวนึงก็ดูฮะปลาหมอต้องกลับบานเลยนะครับ ได้ร่วม 20-30 ตัวได้นะ
เนาะ
ครับผมก็ นี่ครับจบกับทริปนี้นะฮะทริปที่อ่างเก็บน้ำคลองประแกดนะฮะ อยู่ จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ครับ
นะครับผมก็ถือว่า
ถ่ายรูปก่อน
โอเคนะสนุกนะฮะปลากิน ดีนะฮะแต่ส่วนมากจะเป็นปลาหมอตะกับนะฮะรับแขก ใครจะมาก็ นี่นะครับมาได้นะครับ แต่ ตอจะเยอะหน่อยนะฮะตอแต่ตอไม่ใหญ่นะครับถ้ามาก็ใช้สายใหญ่ๆนะฮะ ทริปนี้ผมมาผมเอาสาย8 ปอนด์มาเล่นนะฮะก็เลย ขาดไปเยอะหน่อย
ครับ
แต่ถ้าสาย12 15ไม่มีปัญหาครับสายผมมันเป็นตอต่ำๆนะฮะ ตอมันเป็นตอเก่าๆตอน้อย นะครับก็นี่นะฮะมาคุยกับไตแล้วนะฮะว่า นี่นะครับ หมายนี้นะฮะไตก็ยังไงฝากด้วยนะไตเนาะ
ครับ
นี่นะฮะ
ฝากด้วยฝากด้วย
ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะกับ
หมายใหม่หมายใหม่
นี่นะฮะ กับไตอีทนะฮะ
ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่
ยังไงก็ขอเบอร์โทรไตเนาะ
ครับ
ถ้าจะใครจะมาเบอร์โทรอะไรครับไต
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งฮะไตจำเบอร์ไม่ได้นะครับ
082ครับ
082
961
961
ครับ6093
6093
ครับ
โอเคนะครับไตอีทนะฮะยังไงก็เดี๋ยวผมจะฝาก เดี๋ยวผมจะลงลิงก์เฟซเนาะเฟซไตให้ด้วยนะฮะ
ครับ
ไว้ข้างล่างไว้ใต้คลิปนี้นะฮะใครอยากมาก็ติดต่อไตได้นะฮะนะครับโอเคนะครับผม นี่นะครับ ก็นี่นะครับสำหรับปลารวมของเราถือว่าโอเคนะครับวันหนึ่ง1 วัน 1 คืนกับเช้านิดนึงฮะ ก็ถือว่าสนุกนะฮะ ปลานิลไซส์สวยนะครับ ปลานิลสวยมากที่นี่อ่างเก็บน้ำที่นี่น้ำใสมากนะครับ น้ำใสมาก ไม่มีตะเพียนเลยนะฮะ โอเคนะครับผม ครับส่งให้ต่อน้องเฟิร์สนะครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามเพจนะครับอยู่นี่อยู่นี่ครับสามารถสั่งเหยื่อนะครับเหยื่อเทพบุรพาครับที่ผมใช้สำหรับคลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ